สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรารายการจันตุ้ยวิทอาร์ต อี พี ที่ หกสิบแปด เราก็ยังอยู่กันที่
ครับ
National Gallery of London
ฮะ National Gallery London นะฮะ
นะฮะ เราก็จะพาไปชมผลงานแบบ Masterpiece ที่อยู่ในแห่งนี้กันนะฮะ
masterpiece จริงๆนะฮะ ขอแซวหน่อยก็คือว่าเขาก็เป็นเป็นสิ่งที่เขาพูดกันในวงการเอ่อเรียกว่าเที่ยวศิลปะเขาบอกว่า
ครับ
ประเทศอังกฤษกับฝรั่งเศสเนี่ยถ้ามันต้องคืนของชาวบ้านหมดเนี่ยเคยได้ยินไหม <laughs> มันไม่มีอะไรเหลือ <laughs> คือว่ามันมหาอำนาจ
ครับ แค่นี้ ใช่หมดละ อ่าใช่
เราจำได้นะประเทศเราเนี่ยถูกขนาบโดยนะทางด้านซ้าย
ทั้งอังกฤษและฝรั่งเศส
อังกฤษกับฝรั่งเศสเนี่ยบีบเข้ามาเราก็รอดอย่างมหัศจรรย์นะฮะแล้วก็ใช่ฮะ
อืม ครับ ฮะ
National Gallery London เป็นที่หนึ่งที่บ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ของอังกฤษจริงๆนะครับมี
ครับ
masterpiece หลายชิ้นที่ไม่น่าเชื่ออย่างคราวแล้วที่ผมเล่าให้ฟังว่ารูปหนึ่งที่ผมว่าดีว่าดีที่สุดเลยก็ของเรมบรันต์ก็อยู่ที่นั่นนะฮะเบลซาและมีความหมายผมมากรูปแรกที่ให้ดูนี่เป็นรูปของเวอร์เมีย
ครับอืม ครับ
เนาะ
อืม
ซึ่งก็เรารู้ดีนะเวอร์เมียเนี่ยเป็น setting จริงๆยุคเดียวกับเรมบรันต์นะฮะ
ครับ
เป็น Golden Age นะฮะ Dutch Golden Age
ฮะ
แล้ว setting ก็จะเป็นอย่างนี้ตลอด
ใช้ห้องทำงานของตัวเองในการ
ก็เพราะว่าเขาจนๆเออนั่นแหละแสงเข้าจากทางด้านซ้ายมือเห็นไหม
สร้างผลงาน ครับครับ
เข้าทางนี้ตลอดอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็ขยับไปขยับมาอะไรก็แล้วแต่นะครับ
อืม อืม
นะฮะแล้วก็แล้วก็อย่างเช่นบอกรูปที่เวอร์เมียที่มีในโลกนี้จริงๆก็อาจจะไม่ถึงสามสิบรูปด้วยซ้ำไปนะฮะอย่างน้อยอยู่ที่เนี่ยหนึ่งหรือสองรูปเลยนะฮะซึ่งพิเศษมากๆเลยนะครับ
อืม ครับ อืม
ก็เป็นรูปหนึ่งรูปนี้ก็อาจจะเป็นผู้หญิงนั่งเล่นดนตรีหรืออะไรเพศนี้นะฮะ
ครับ
setting เขาก็เอารูปเลิฟที่บ้านเอามาเอ่อเอ่อสลับไปสลับมาแล้วก็อย่างที่บอกการนี้เข้าใจเวอร์เมียเนี่ยเวอร์เมียเนี่ยเอ่อวาดเหมือนการบันทึกภาพ
อืม
นะอาร์ตอาจจะจำ Girl with a Pearl Earring ได้ใช่ไหม
ครับ
ที่หันมาแล้วก็ปุ๊บถ่ายรูปไปอย่างนั้นคล้ายๆอย่างนั้นนะฮะเพราะนั้นเวอร์เมียเนี่ยก็จะมาเป็นเป็นลักษณะนี้ก็เหมือนกันนะครับคนนี้อาจจะเล่นพี่ไม่มั่นใจว่าเป็นโนฮาร์ปซิคอร์ดหรือเป็นโต๊ะนะฮะ
ครับ อืมครับ
เออนะฮะหรือหรือเอออาจจะเป็นอาจจะใช่
อืม
แล้วก็แล้วก็ขณะที่เล่นดนตรีหรือจัดอะไรอยู่ตรงนั้นนะถ้าเป็นโต๊ะก็หันมาพอดี
อืม
เก็ตมานะฮะ
Moment capturing
moment capturing ถูกต้องฮะคำนั้นดีที่สุดเนาะ
อืมครับ ฮะ
เดี๋ยวเราไปเรื่อยๆเนาะนะฮะนะรูปนี้ก็เป็นรูปของเรียกว่าไฮโซ painter
อืม
ที่ดังที่สุดในยุโรปนะอาร์ตไปทุกที่ในยุโรปอาร์ตจะต้องเจอ
ครับ ครับ
เอ่อ painter คนนี้
ครับ
นะฮะก็คือรูเบนส์ใช่
รูเบน
แล้วก็มั่นใจมากเลยเขาไม่ได้วาดคนเดียวเขาต้องมีทีมอย่างพี่ว่าอย่างน้อยยี่สิบ
ใช่ งานเขาเยอะมากเลยฮะ
โอ้โหไม่ใช่เยอะอย่างเดียวใหญ่ด้วยนะฮะบางอันนี่แบบ
อืมยิ่งใหญ่ด้วย
เนี่ยสูงเท่าบ้านพี่เนี่ย
ครับ
เพดานเนี่ยห้าเมตรเนี่ยสูงเท่านี้เลยอ่ะโอ้โหไม่รู้มันเอาเวลาที่ไหนไปวาด
ใช่ คือผมเชื่อเลยนะถ้าสมมติแบบคนมีฐานะสมัยก่อนถ้าต้องการแบบเอ่อได้อยากได้ผลงานใหญ่ๆแบบดูแบบ
ติดต่อรูเบน
สวยๆต้องรูเบนเลยเออเพราะว่าเขาจะรังสรรค์ผลงานได้แบบได้ดีมากแล้วก็เร็วด้วยนะผมว่าเพราะเขาทำเป็นทีม
รูเบน ถ้าอยู่จ่ายได้อ่า ทำเป็นทีมชัวร์แต่เขาก็ก็ก็คืออย่างนี้เขา
อ่า
quality control ก็
ครับ
คือดูรู้ก็เป็นรูเบนอ่ะเป็นฝีแปรงรูเบนเพราะว่าก็จะเขี่ยตอนท้ายหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ
ครับ อืม
ซึ่งซึ่งแล้วก็ไม่ใช่งานกระจอกด้วยเป็นงานดี
ครับ
แล้วรูเบนเนี่ยเป็นถึงอัศวินเป็นอะไรแบบ
อืม
นะฮะเป็นคนที่มี
มียศถาบรรดาศักดิ์อ่ะ
powerful มากเลย
อ่าครับ
มีมีผลต่อ political อะไรการเมืองเลยด้วยนะฮะ
ครับ อืม
แล้วก็นี่เป็นรูปหนึ่งที่เอ่อเรื่องของแซมสันกับเดไลล่าเคยได้ยินไหมฮะ
อ่า อ่าครับ ได้ยินอยู่
เป็นรูปที่แซมสันเนี่ยเป็นผู้นำของคนอิสราเอล
ครับ
เราเรียกว่าผู้วินิจฉัย
ครับ
judges คำนี้
อืมครับ
แล้วก็เขามีพลังพิเศษเพราะเป็นผู้นำพระเจ้าให้พลังแต่เคล็ดลับของพลังคือห้ามตัดผม
อืม อืม
เขาเป็นพวกนาสีคำในไบเบิลนะฮะแต่ปรากฏว่าไอ้
อ่า
ศัตรูนี่ก็เก่งบอกผู้ชายเนี่ยต้องแพ้ผู้หญิงสวยทุกคนร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ <laughs> ใช่
ก็ส่งผู้หญิงมามา
อ่า
ล่อหลอกไปนอนด้วยเป็นเมียแล้วก็แอบกระซิบถามเฮ้ยความลับพี่ทำไมถึง
อ่า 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 อ่าจุดอ่อนอยู่ตรงไหน
จุดอ่อนอยู่ไหนถามจนกระทั่งแซมสันเบื่อพระมีบอกงี้เลยนะเล่าบอกก็บอกว่าหาอะไรเงี้ยนี่หรอปะ
อ่า อ่า <laughs> อ่า
ในสุดบอกพอบอกก็ถูกมอมเหล้า
อืม
แล้วก็ตื่นมาก็ผมไม่มี
อืม
แล้วก็อีกสักพักหนึ่งจะมีฉากหนึ่งนะฮะ
ครับ
ที่เรมบรานต์วาดไว้อยู่ที่แฟรงก์เฟิร์ตไปดูได้เลยเดี๋ยววันหลังเอามานำเสนอเป็นตอนที่ทหารบุกเข้ามาจับเลยแล้วก็ทิ่มตาให้ตาบอด
ครับ อืม ครับอืมอืม
อ่าพลังหมดนะครับ
เนี่ย
อันนี้ก็เรียกว่าโอ้โหนี่เปลือยเลยนะเนี่ยใช่ไหมเห็นอกเลยอ่ะเออ
อ่าฮะฮะใช่
แบบ <laughs> คาอกเลย
แต่ให้เห็นถึงความยั่วยวนของเนี่ยนางดาไลล่า
เออ สลบ
อ่าที่ที่ทำให้แซมสันนี่ก็
สลบคาอกเลย
ถือว่าพ่ายแพ้แต่แด่สตรีนะฮะ
ใช่ ก็คือมอมเหล้ามอมเซ็กอะไรแล้วแต่ นะฮะก็ก็เป็นมนุษย์นะ
<laughs> ครับ
จุดอ่อน รูปหนึ่งก็เป็นรูปที่ผมไม่เคยลืมเลยนะฮะที่เข้าไปเป็นร้อยๆครั้งคุณจะต้องเห็นรูปนี้เป็นโถงใหญ่เพราะรูปนี้ใหญ่มากนะฮะ
อ่า ครับ อืม อืม
ของสุรานะฮะเราเขียนเป็นเหมือนสุรัตอะแต่ว่ามันเป็นฝรั่งเศสแล้วอ่านไม่อาจารย์ตุที
อืม ครับ อืมอืม ครับ ครับ
อ่านสุรา
ครับ
แล้วก็ เอ่อเป็นเป็น dottilism นะฮะเป็นประมาณ
อืม
late
ครับ
late late impressionist บางคนเรียก post impressionist ก็ได้
ครับ
นะฮะก็ เอ่อเอาก็โอ้โห painstaking มากคือใช้เวลามาก
อืม
นึกออกไหม
ครับ
แล้วก็เหมือนกับการใช้ระยะทางในการรวมแสง
ครับ
โอเคไหมแบบตึ๊ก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 แล้วก็แบบรวมแสงอะไรเงี้ย แล้วดูไกลๆใช่มีล้อถูกต้องฮะ
ยุคนี้เป็นยุคแบบมีหลอดสีแล้วอาจารย์ นี่เลยการออกไปสร้างผลงานกันนอกสตูดิโอกันเยอะ
ถูกต้องใช่ฮะหนึ่งหนึ่งแปดสี่ศูนย์เริ่มมีหลอดสีแล้ว
อืม
Impressionist ก็เกิด
ใช่
แต่อันนี้ก็เป็นภาพใหญ่อะก็คงจะสเก็ตแล้วก็คงจะมาวาด
ครับ
indoor ด้วยแล้วก็แล้วแต่
อืมอืมอืมครับครับ
นะฮะอะไรเพศนี้ก็เป็นไปได้
ครับ
หรือว่าหรือว่าอยู่ในร่มแล้วก็มองออกไปอะไรเพศนี้แต่ก็ไม่ไม่ไม่ช้าไม่เร็วเหมือนไม่เร็วเหมือนโมเน่
อืมอืม ครับอืมอืม
<laughs> รูปนี้คือต้องใช้เวลามาก
ก็ดอทดอทดอทไปเรื่อยๆอ่า
ก็คือ dot แล้วก็พอคุณเข้าไปใกล้ๆคุณจะเห็นหลายๆสีแต่พอคุณถอยออกมาเนี่ยสีมันก็จะรวมกันเอง
ครับ อืม
เขาเรียกว่า optical mixing นะครับ
ครับอืม
อันนี้เป็นอันหนึ่งที่ถือว่าใหญ่มากแล้วก็
อืม
รูปของสุราใหญ่ๆเนี่ยก็น่าจะมีมูซิดอเซ่นะครับ
ครับ
แต่อันนี้ก็อีกอะเป็นอันหนึ่งที่เซอร์ไพรส์อะว่าโอ้โหอยู่นี่ด้วยอะไร
อืม
อย่างน้อยสามเมตรนะความยาวถือว่าใหญ่มากนะครับ
ครับ อืม
และนี่คือสุดยอดที่อาจจะต้องเซอร์ไพรส์
ครับ
Sunflower
ก็มาอยู่ที่นี่ด้วยเหมือนกัน
ลอนดอนใช่ อันนี้น่าจะเป็นเวอร์ชันถ้าพี่เข้าใจถูกน่าจะเป็นเวอร์ชันที่ดังที่สุด
<laughs> อืม อืมครับ
นะฮะน่าจะเป็นเวอร์ชันที่ดังที่สุดในโลกเลยก็รูปนี้แหละครับ
ฮะ
Sunflower อันนี้แหละครับคือมันจะมีที่มิวนิกพี่ไปดูมาเกือบหมดแล้วยกเว้นที่ญี่ปุ่นเขาแล้วไปก็มาพอดีไม่ได้ไปหาอันนี้เจาะจงมันไปอยู่ที่แกลเลอรี่เล็กๆที่ญี่ปุ่นนะฮะใครไปก็แนะนำนะฮะถ้าจะตามล่า
อืม ครับ ครับ ฮะ ฮะ
Sunflower โดยแวนโกะ
อืม
มิวนิก
ครับ
นะ แล้วก็ แวนโกะ Museum
อืม
ที่เนเธอร์แลนด์อัมสเตอร์ดัม
ครับ ครับ
และลอนดอน
ครับ
นะอยู่ในยุโรปในอังกฤษสามที่นะครับ
อืม
แล้วก็อย่างที่บอกเขาเป็น
ครับ
painter ที่เป็นเพื่อนกันบอกว่า รูปการใช้รูปสีเหลืองนะครับสีเหลืองเนี่ยเป็นสีที่สร้างมิติยาก
อืม
แล้วก็มันก็ฟิตกับไอเดียที่เราเรียกว่า Japonism
อืมครับ
นึกออกปะ ก็คือเหมือนกับว่า
อิทธิพลจากญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นที่มันจะแฟลตอะ
อ่า อืม
จะไม่เป็นเรเนซองส์มิติลึกอะไรไป
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วก็เนี่ยเนี่ยก็คือเป็นสะท้อนของ Japonism
อืม
และอีกอันหนึ่งที่แวนโกะได้อิทธิพลมาก็คือ Dutch Flower Painting
อืม
คืออาจจะเคยเห็นนะสวยมากเลย
เยอะเลยฮะ
คือคือต้องเล่าไปย้อนไปนิดหนึ่งว่า เมื่อก่อนในยุโรปเนี่ยมันจะไม่เห็นดอกไม้ช่วงฤดูหนาว
ครับ
ดังนั้นการที่เขาวาดดอกไม้ใส่แจกันไว้เนี่ยแบบนี้เลยนะฮะแต่มันจะสีสันหลากหลายอาร์ตก็เคยเห็น
ครับ เห็นฮะ
แล้วมันจะมีดอกที่เหี่ยวมีแมลง
อ่า
ซึ่งมันมีปรัชญาลึกซึ้งเลยนะฮะว่าไม่ใช่ไม่ใช่ชีวิตเนี่ยมันมีทุกด้านอะไรเงี้ยนะฮะก็จะมีเขาเรียก
ครับ ฮะ
Dutch Flower Painting
ครับ
ในฝรั่งเศสในสเปนก็ชอบวาดเหมือนกันในยุคยุคเดียวกันประมาณศตวรรษที่สิบเจ็ดนะครับช่วงเรมบรานต์เป็นต้นมาเนี่ยมี
อืม
still life แบบนี้นะครับแต่ว่าอันนี้ก็ได้อิทธิพลมาแล้วก็
ครับ
แต่เป็นรูปแบบของขณะที่หลากสีแต่นี่ก็สีเดียวนะครับ
อืม ครับ
โอเคนะครับเพราะนั้นก็ เอาแค่นี้ก่อนเพราะเรื่องมันเยอะ
ครับเดี๋ยวอาจจะไปต่อ
นะครับอันนี้เป็น
part สอง
part สองมีโอ้โหเรื่อง
ฮะ
masterpiece ที่น่าสนใจเยอะเลย
ครับ
นะครับ
โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ
เจอกันครับ